ตี 5:20 นาทีเท่านั้นนะครับหน้าตาชั่งในศึกมวยดีวิถีไทยครับที่เวทีมวยจำนวนหยกขาวบ็อกซิ่งสเตเดียมนะครับหรือว่าอตก3นนทบุรีนะครับก็เหลือแค่3คู่เท่านั้นน้ำหนักมาผ่านสบายกันเกือบหมดเลยส่วนคู่ที่เกินก็เกินไม่เยอะนะครับผมวันนี้ก็ดูแล้วไม่น่าจะมีปัญหาเรื่องน้ำหนักสักคู่นะครับสำหรับหน้าตาชั่งวันนี้ ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ YouTube Channel Muaythai2000 รวมไปถึง Facebook Muaythai2000 เช่นเดียวกันนะครับเราก็มีไลฟ์สดตั้งแต่ตี 5ทุกวันเสาร์อาทิตย์ให้ได้รับชมกันนะครับ เปิดหัวด้วยขุนเดชลูกเขาขวางนะครับวันนี้เจอกับเพชรสองภาคปอประวิทย์นะครับคู่นี้110ปอนด์ขุนเดชขาดจุด3เพชรสองภาคขาดจุด2นะครับน้ำหนักก็มาสบายๆทั้งคู่เลยขุนเดชก็สไตล์ลูกเขาขวางเลยครับเดินบูเดินชนไล่อัดเตะขาต่อยหมัดมีหัวใจดีส่วนเพชรสองภาคนะครับฝีมือดีบรรยากาศหน้าเสือดีนะครับแต่เรื่องหัวจิตหัวใจยังต้องพิสูจน์หน่อยคู่นี้ต้นๆนะผมมองว่าขุนเดชน่าลุ้นน่าเชียร์กว่าหน้าฝ่าหน้าเสือเอาลูกหนักลูกแรงบทเอาชนะเพชรสองภาคได้มีโอกาสไม่ครบยกด้วย ส่วนคู่ที่2นะครับปืนมิตรสักวันนะครับ112ปอนด์ก็มาขาดไปนิดหน่อยครับขาดไปจุด7ก็เยอะเหมือนกันส่วนเพชรขุนศึกก็มาขาดจุด3ก็คู่นี้ทางด้านปืนนะครับผมก็พิกัดนี้ชกมาตลอดอยู่แล้ว111 12 13ขึ้นประมาณนี้ส่วนเพชรขุนศึกเนี่ยเขายังชก108 109ได้นะผมมองว่าด้วยแรงปะทะเวทนี้ถึงแม้ว่าน้ำหนักปล่อยๆอาจจะไม่ต่างกันเท่าไหร่แต่ผมมองว่าด้วยแรงปะทะที่ชกเวทนี้ประจำอยู่แล้วผมยังชอบปืนมิสกวันนะครับก็มีลูกหนักแรงถ้าไม่พลาดโดนก้านคอซะก่อนไม่พลาดโดนศอกซะก่อนผมมองว่าลูกหนักปืนน่าจะได้ลุ้นได้เชียร์เลย ส่วนคู่ที่3ครับเพชรมหาโชคจิตเมืองนนท์นะครับพิกัด141ปอนด์นะครับก็มาเกินไปจุด2ก็ไปชั่งจริงเหลือจุด1สบายๆครับเจอกับเพชรสีคิ้วกอบนาถก็มาเกินจุด6นะครับมาชั่งจริงก็เหลือจุด4ก็คู่นี้เจอกันมา1ครั้งเพชรสีคิ้วก็เอาชนะได้นะครับวันนั้นก็มาแทนด้วยวันนี้เป็นมวยในรายการทั้งคู่นะครับก็เจอกันอีกหนึ่งครั้งในรอบปีเลยนะก็ดูแลเพชรมหาโชคก็สั่งสมประสบการณ์มากขึ้นแต่ด้วยเวทปะทะ141ก็เป็นน้ำหนักที่ทั้งคู่ก็ไม่ต้องคุมกันเยอะนะสบายๆผมยังชอบเพชรสีคิ้วต่อให้ปล่อยขึ้นมานะผมก็ยังมองว่าสมองมวยฝีมือยังดูดีกว่าก็ดูแล้วน่าจะเอาชนะเพชรมหาโชคได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ส่วนคู่เอกนะครับเขาบอกว่าเจอกันมา3ครั้งนะแต่นอกรอบอีกเท่าไหร่ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ที่นักมวยบอกมาคือ3ครั้งนะครับเพชรสายฟ้าซูจีบะหมี่เกี๊ยว158ปอนด์เจอกับลุงรัตพุ่มพันม่วงนะครับทางด้านลุงรัตก็มาสอบเกินไปจุด4ไปเข้าห้องน้ำเกินเหลือจุด3ส่วนด้านเพชรสายฟ้านะครับมาขาดจุด4เลยน้ำหนักก็เลยสบายๆคู่นี้ทั้งสองคนตอบเหมือนกันเลยว่าเพชรสายฟ้าชนะ2แล้วก็ลุงรัตชนะ1แล้วก็การชนะ1ครั้งก็คือล่าสุดที่เจอกันมาที่อุดรก็ต่างคนต่างไม่ค่อยมีสภาพไปเจอกันเอาวันนี้มาเจอกันที่นี่นะครับต่างคนก็ต่างซ้อมทำรายการมาอยู่แล้วทำร่างกายมาอยู่แล้วนะผมมองว่าร่างกายต่อร่างกายในชั่วโมงนี้ผมยังชอบเพชรสายฟ้าผมว่าน่าจะเอาตัวรอดได้ฝีมือหลักเหลี่ยมมวยดีมากๆนะและยิ่งชกแบบว่ากลางวันด้วยผมว่าเพชรสายฟ้า ก็ทำได้ดีตลอดนะครับตั้งแต่กลับมาชกในรอบนี้นะครับฝากไว้4ตัววันนี้นะครับก็มีขุนเดชมีปืนมีเพชรสีคิ้วแล้วก็มีเพชรสายฟ้านะครับผมก็รักและชอบและเชียร์เหมือนกันก็ตามกันมาได้นะครับส่วนใครจะสวนก็ได้ไม่ว่ากันนะครับเป็นทัศนะส่วนตัวเท่านั้นนะครับสุดท้ายก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe YouTube Muaythai2000 ด้วยรวมไปถึงเพจ Facebook นะครับ Muaythai2000 นะครับมีทั้งผลการแข่งขันมีทั้งข่าวสารข้อมูลวงการมวยรวมไปถึง ไลฟ์สดนะครับผมวิเคราะห์วิจารณ์นะครับทุกวันพฤหัสศุกร์แล้วก็ไลฟ์สดหน้าตาชั่งเสาร์อาทิตย์นะครับตั้งแต่ตี 5เป็นต้นไปก็มีครบถ้วนเลยนะครับก็กดถูกใจเพจเราไว้รับรองข้อมูลไม่เป็นรองใครแน่นอนนะครับผมก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับเจอใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ